คุณกำลังฟัง TIJ Podcast ความยุติธรรมเป็นเรื่องของทุกคน The Second Wall.
ที่แล้วมา ให้แล้วไป ปรับเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ตรงนี้เพื่อชีวิตใหม่ ให้โอกาสตัวเองที่เคยแพ้ใจ ทำผิดเพราะความอ่อนแอ ยกใจให้สูงให้สูงกว่ากำแพงให้ได้ โอ้ ให้เราได้รู้ ว่าเราแค่คนที่เคยพลาดไป
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังอยู่กับรายการ The Second Wall กำแพงที่ 2 นะครับ และเพลงที่คุณผู้ฟังได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นผลงานการร่วมแต่งของศิลปินที่มีชื่อว่า Black Wall หรือกำแพงดำนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่แต่งขึ้นสำหรับกลุ่มคนที่เคยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเช่นเดียวกับศิลปินกลุ่มนี้ครับ พวกเขาเป็นผู้พ้นโทษที่ออกมาจากเรือนจำและได้รับโอกาสในการเล่นดนตรี ฝึกดนตรีอยู่ในเรือนจำพิเศษธนบุรี จนได้มาแสดงที่ร้าน Cook and Coff นะครับที่อยุธยาแล้วก็เรือนจำราชบุรีครับ ก็พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ คนที่เราจะคุยด้วยวันนี้เป็นหนึ่งในศิลปิน Black Wall ครับเขาเคยผ่านสถานพินิจมาแล้ว1ครั้ง ผ่านเรือนจำมาแล้ว3ครั้งนะครับ และดนตรีทำให้เขากลับมามีวันนี้ได้ มีร้านอาหารของตัวเอง มีวงดนตรีเป็นของตัวเองครับ ผมอยู่กับเขาแล้วครับ สวัสดีครับบังซุปครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบังซุปแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ราชบุรีนะครับเริ่มที่ผมเป็นคนสมุทรปราการนะครับผมมาปล่อยที่นี่ตอนประมาณปี63
บังช่วยแนะนำตัวเองในอีกมุมหนึ่งได้ไหมครับ อีกมุมหนึ่งก็คือมุมที่เราไปกระทำความผิด
กระทำความผิดของผมนั้นกระทำความผิดครั้งแรกเลยตั้งแต่โดนจับก็คือตอนประมาณอายุ16ตอนนั้นติดศาลเยาวชน คดียาเสพติด อยู่บ้านกรุณา ยาก็จำนวนเป็น 2,000 เม็ด
อายุ 16 ไปเอายาเสพติด 2,000 เม็ดมาได้ยังไงครับ ตอนนั้นเราถูกเขาใช้หรือว่ายังไงฮะ
แต่ก่อนนี่ขายแล้วใช่ไหมครับแล้วก็แบบทำยอดอะไรเงี้ยคือผมไปเอาบ่อยจนเขาบอกไม่ต้องมาเอาบ่อยเอาไปทีเดียวเลยปึ้ง
เขาติดอยู่ 2 ปี
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ2 ปีโดยประมาณครับ
2 ปีแล้วออกมาแล้วทำอะไรครับ
ออกมาแล้วผมก็เรียนได้ไม่กี่เดือนแล้วผมก็เกมยาอีกรอบหนึ่ง เรือนจำสมุทรปราการติดแค่60 วันตอนนั้นครอบครองครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นผมก็ปล่อยมาแล้วก็ ใช้ชีวิตไปก็มีทำงานทำนู่นทำนี่แล้วก็หลายปีอยู่ครับแล้วก็มีแฟนมีอะไรเงี้ยครับ
จากที่ติด60วันเนี่ยแล้วก็เว้นไปหลายปีเลยถึงจะมากลับมาติดอีกรอบนึงแล้วทำไมถึงกลับมาอีกครับถ้าอย่างนั้นน่าจะพ้นไปได้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ตอนปี55นี่มันเป็นคดีชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายสาหัสคดีผมไปปล้นยา คือไปเที่ยวผับก่อน เราก็เห็นว่าไอ้โต๊ะนี่มันน่าจะเป็นคนขายยาอะไรสักอย่างอะไรเราก็ประกบเลย ก็เลยชิงได้ยามาเพื่อนก็เอาโทรศัพท์เอาแหวนเอาอะไรมาเนี่ยแหละสุดท้ายไอ้คนนี้มันก็ไปแจ้งตำรวจไม่ได้แจ้งว่ามันโดนปล้นยาหรอกมันก็แจ้งว่าคนโดนปล้นทองปล้นโทรศัพท์อะไรเงี้ย
ผมถามนิดนึงตอนที่เราไปชิงเขาเนี่ยเราคิดว่าเขาไม่กล้าแจ้งตำรวจเพราะว่าเขาก็
ครับ
มียาเสพติดอยู่ถูกไหม
ใช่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 คิดแบบนั้นเลย
เอาเป็นว่าในช่วงหลายปีเนี่ยผมเข้าใจว่า คำนวณแล้วน่าจะเป็น10ปีเนาะจา
ครับ
กรอบแรกจากที่เข้าเรือนจำสมุทรปราการรอบแรกก็ ยังมีชีวิตที่วนเวียนใกล้ชิดกับยาเสพติดอยู่
คืออยู่พื้นที่ที่บ้านนะตำรวจมันก็จะเห็นหน้าเห็นตากันก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันตัวเต็งนี่นั่นบางทีผมก็โดนจับไปตรวจเจี้ยวอะไรเงี้ย
ทีนี้ในปี2555เนี่ยเราโดนคดีชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกาย
ครับ
ติดคุกที่ไหนครับติดนานไหมครับ
ติดที่พิเศษธนบุรีประมาณ3 ปี 10 เดือน
อันนี้พอติดนานๆแล้วเนี่ยติด4ปีเนี่ยมันน่าจะ ไม่เหมือนครั้งแรกละไม่เหมือน2ครั้งแรกละถูกไหมฮะได้พบบทเรียนอะไรที่สำคัญไหมครับ
ในช่วงตอนที่ผมอยู่พิเศษธนเนี่ยมันต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ผมได้มีโอกาสที่เกี่ยวกับดนตรีล้วนๆเลยเพราะว่าตอนนั้นได้ทำดนตรีแบบจริงๆเลยผมมีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีตามเรือนจำต่างๆ
ทำไมเขาถึงเรียกเราไปเล่นดนตรีเราเล่นดนตรีเป็นอยู่แล้วหรือว่ายังไงครับ
ตอนที่อยู่พิเศษธนอ่ะคือ เขาจะมีคนใหม่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีการจำแนกลักษณะคนเข้ามาทีละ10 คนอันนี้เรียนมาเป็นช่างไฟเอาไปดูไฟอันนี้เรียนศิลป์เป็นเรียนศิลป์เป็นนักดนตรีในนักร้องอะไรเงี้ยเขาก็ให้ไปอยู่วงดนตรี
ได้ทำอะไรบ้างครับตอนนั้น
ไปเล่นดนตรีผมก็เล่นวันๆก็เล่นดนตรีอย่างเดียวซ้อมดนตรีซ้อมดนตรีร้องเพลงอยู่กับดนตรีทั้งวันมีโอกาสได้ไปเล่นงานต่างๆงานประชุมใหญ่ๆของกระทรวงของกรมอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราได้โอกาสที่สำคัญไหมฮะ
ก็ถือว่าพวกผมในวงดนตรีได้โอกาสมากกว่าคนอื่นมากเลยสำคัญมาก
บางใช้โอกาสนั้นยังไงใช้โอกาสนั้นในการฝึกฝนเพิ่มเติมยังไงครับ
ครับ เองคิดกันแบบจะออกไปฟอร์มวงอะไรเงี้ยคือทำวงด้วยกันเลย
แล้วการเล่นดนตรีเนี่ยมันไปเล่นมันต้องแบบว่าถ้าเราเล่นให้คนนอกฟังอ่ะมันต้องแบบมีเพลงใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหมแล้วเรารู้จักเพลงใหม่ได้ยังไงครับ
เขาก็จะมี เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลตรงนี้อยู่ก็คือเขาก็จะ อัพเพลงใหม่ๆมาให้เราทางแฟลชไดรฟ์เราก็มาเปิดฟังแกะฟังกันในเรือนจำ
ก็ต้องมานั่งแกะเนาะ
ครับ
ออกมาปี259จากเรือนจำพิเศษธนบุรีตอนนั้นออกมาก็เล่นดนตรีเลยใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
ก็เล่นดนตรีอยู่แถว เขาเรียกว่าสายหนึ่ง เล่นทำผับเล็กๆแถวนั้น เล่นได้พักหนึ่ง เลยหยุดแล้วก็ สุดท้ายเราก็วน
ยังไม่มีเงินเก็บว่างั้นเถอะ
ใช่ยังไม่มีเงินเก็บ
มันยังวันต่อวันอยู่ถูกไหมเล่นดนตรีไปหาเงินใช้วันต่อวันอยู่พอมันไม่มีงานเนี่ยมันก็ เงินก็ขาดมือ อ่ะผมถามย้อนกลับไปนิดนึงตอนนั้น ฟอร์มทีมวงกันมายังไงวงที่เรามาเล่นเนี่ย เป็นผู้พ้นโทษหมดเลยไหมฮะหรือว่าไปรวมกับคนอื่นเขา
วงที่เคยอยู่ด้วยกันที่พิเศษธนบุรี
ออกมาพร้อมกันเหรอครับ
ก็ออกมาก่อนๆไล่ๆกันนะ
แล้วตอนที่ไปสมัครงานที่ร้านอาหารนั่นน่ะเขารู้ไหมครับว่าเราเป็นผู้พ้นโทษตอนนั้น
ไม่รู้เราก็ไปออดิชั่นกันไปเล่น ไปออดิชั่นปกติ
อ๋อด้วยความที่มันเป็นอาชีพที่ไม่ต้องดูประวัติใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ช่วงนั้นกับช่วงเนี้ยคือสังคมภายนอกมันแตกต่างกันเยอะ
ครับ
ณตอนนั้นสังคมภายนอกยังไม่ให้โอกาสขนาดนี้แล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานอะไรที่มันเข้ามาในเรือนจำแบบนี้เหมือนที่ TIJ เหมือนองค์กรต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับคนหลังกำแพงอ่ะไม่มีเลยแต่ก่อนไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้
อืม
ก็คือเราก็จะเจอปัญหา ซ้ำซากกันบ่อย ปล่อยแล้วเข้าปล่อยแล้วเข้าอะไรเงี้ยมันยังไม่มีโซเชียลมันยังไม่มีอะไรที่มันเปิดโอกาสให้คนกระทำความผิดได้มีโอกาสได้แสดงเขาเรียกว่าอะไรเวที
มันต้องมีเวทีพิสูจน์ตัวเอง
ใช่อย่างทุกวันนี้
เยอะ
TikTok อย่าง
ใช่ไหม
Facebook อะไรเงี้ยมันก็บทพิสูจน์มันก็ทำได้แล้ว
ตอนนั้นคือเราต้อง walk in เข้าไปเพื่อขอโอกาสในการแสดงความสามารถตอนนั้นปี59ปี59เนาะเล่นร้านหนึ่งได้กี่บาทครับบางทั้งวง
4-5 คน ให้ตกคนละ500-600
คนละ500นี่คือทั้งคืน
ต่อร้าน
อ๋อต่อร้าน ก็ไม่น้อยนะ
ก็ไม่น้อยแต่ว่านักดนตรีมันอ c เซสซอรี่มันเยอะพี่แต่งตัวต้องซื้อไมค์ซื้อสายกีตาร์ซื้ออะไรแต่มันมีปลีกย่อยเยอะโดยที่คนเขาไม่รู้หรอกว่ามึงได้เยอะเยอะแต่ว่ามึงก็ต้อง สายกีตาร์มันต้องเปลี่ยนทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยไม้กลองมั่งบางทีต้อง up level ตัวเองอ่ะกีตาร์ตัวนี้รุ่นนี้เก็บตังค์เพื่อที่จะไปซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ที่มันอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องมานั่งทำเพลงกลางวันเนี่ยผมก็ต้องมานั่งแกะเพลง
อืม
เราเห็นเราเล่นแค่ตรงนั้นประมาณแค่ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงเฮ้ยมึงเล่นแป๊บเดียวได้1,000
อืม
แต่ว่าหลังบ้านอ่ะเขาไม่รู้
ที่ผมถามไม่ใช่อะไรเพราะว่าพอบางบอกว่าพอเราเล่นดนตรีไม่ได้พอเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราเล่นดนตรีไม่ได้ร้านเขาปิด ทำให้เราต้องกลับไป ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเพราะว่ารายได้ที่เราขาดไปเนี่ยก็ถือว่าขาดไปไม่น้อยเลยนะในแต่ละวัน
ครับ
ตัดสินใจยังไงครับถึงได้ต้องกลับไป ยุ่งกับยาเสพติดอีกทั้งที่เราน่าจะพ้นมาแล้วผ่านจุดสำคัญมามากแล้วใช่ไหม
เราเข้าไปข้างในอะพี่มันเหมือนกับเราไปเพิ่มขยายถ้าคนที่คิดไม่ดีนะไปขยายวงจรมาขยายบริวารปล่อยมาก็ทำเพิ่มทำใหญ่ทำเพิ่มทำใหญ่เข้าไปออกมา เราก็มีพวกที่มัน ไอ้นี่อยู่แล้วไงเพื่อนที่มันเคยเข้ามาแล้วก็มันแวบเข้ามาปุ๊บ ก็ติดต่อเพื่อนพวกเนี้ยก็กลับเข้าไปสู่วงจรที่มันง่ายกว่าคนอื่นๆซึ่งสามารถที่จะจับได้เยอะๆเลยทีเดียวตอนแรกเลยอะไรเงี้ย
อืม บังติดต่อไปหาเขาเอง
ใช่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 
พูดง่ายๆคือ มันมีเครือข่ายอยู่แล้วนะพอถึงเวลาเข้าตาจนปุ๊บมันง่ายมากที่ จะกลับไปหาเครือข่ายนั้นถ้าอย่างนั้นบังคิดยังไงกับ การที่ ยังมีนักการเมืองเขาบอกว่าต่อไปเขาจะเปลี่ยนอีกแล้วจะจับ จะเอาคนที่ มี2 เม็ด กลับเข้าไปติดคุกอีก แบบเนี้ยถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้น
คือไม่ถูกเลยแค่ จริงๆคนที่มันไม่เกิน10 เมตรเนี่ยไม่ควรเอาเข้าเรือนจำนะครับ
อืมเพราะอะไรครับ
เอาเข้าไปบำบัด นะตอนนี้เรือนจำมันล้น เรือนจำคนมันเยอะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็น้อยแล้วก็ทำให้คนพวกนี้ไปเพิ่มวงจร ขยายกิจการตัวเองครับ
พูดง่ายๆคือจากที่เขาเป็นรายเล็กรายน้อยเป็นคนเสพเฉยๆหรือว่าจำหน่ายเพื่อหาเงินมาเสพเนี่ยเขาก็จะมีอนาคตที่จะ
มันก็จะเป็นใช่ ใช่ ใช่
กลายไปเป็นรายใหญ่เพราะว่าเป็นรู้จักกับเครือข่ายที่อยู่ในเรือนจำถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับใช่
รอบนี้ปี2560ถูกจับเข้าไปสู่เรือนจำอีกครั้งที่3คราวนี้อยู่ที่อยุธยาคราวนี้ถูกจับเท่าไหร่ครับแล้วก็อยู่นานขนาดไหนครับ
ผมหยุดเข้าไปปี60ผมปล่อยปี63
ระหว่างที่อยู่ที่อยุธยาเนี่ยได้เล่นดนตรีอีกไหมฮะ
อยู่อยุธยาเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้เล่นดนตรีเลยเข้าไปที่นั่นโหลำบากมาก ไม่รู้จักใครไม่รู้นี่คือดนตรีเขาก็มีของเขาอยู่แล้วเขาก็คนพื้นที่เขาก็ไม่ได้มา
อืม
อะไรกับเราที่อยู่ได้ประมาณ ปีหนึ่งผมก็เริ่มขยับขยับเข้าไปใกล้ๆพวกวงดนตรีพวกอะไรพวกนี้
อ๋อพยายามไปแนะนำตัวว่าฉันเล่นดนตรีได้นะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ก็ประมาณนั้น
คือแต่มันมีวงอยู่แต่ว่าเราเข้าไม่ถึงเพราะเราไม่รู้จักใคร
แล้วก็ มันมี
แปลว่าเขาไม่ได้มีการจำแนกเหมือนตอนเข้าพิเศษทน
ไม่มีผมก็สบกับตัวเองก็คือแค่ที่อยุธยา
ตอนที่อยุธยาที่เข้าไปเนี่ยที่บังเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้เป็นนักดนตรีเพราะว่าเราไม่ได้ถูกจำแนก แบบตอนที่อยู่พิเศษทนใช่ไหมครับ
ใช่
ครับเราก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่กับวงดนตรีเขาให้ได้ แต่ว่าก็โชคดีที่
ฮะ
มีการปรับปรุง รูปแบบการทำงานของเรือนจำในภายหลัง ยังไงครับ
ครับ ก็ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นแล้วก็ผมเล่นได้แป๊บหนึ่งผบ.ยุทธนาเขาก็ย้ายมาแล้วก็ได้ข่าวว่าเขากำลังสร้าง Cook and Coff ที่ตัวจังหวัดอยุธยา
อืม
เขาก็บอกแล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็จะชี้มาที่บนเวที เดี๋ยวจะเอาไปเล่นข้างนอก
เขาเห็นเราตอนแสดงในงานพบญาติผบ.เห็น
ใช่ ใช่ เห็นผมเห็นปอเห็น อีกคนหนึ่ง3 คนนะฮะ
อืม
แล้วก็แต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนพี่จะไปเอาออกไปเลยไม่ได้ก็ต้องมีการจำแนกหลังจากนั้นก็อีกประมาณไม่นานผมก็เข้าข่ายกับปอแล้วก็อีกเพื่อนน้องอีกคนหนึ่งชื่อเบิร์ดได้ออกไปเล่นที่ Cook and Coff ที่อยุธยา
Cook and Coff บอกคุณผู้ฟังนิดนึง
ครับ
Cook and Coff ก็คือร้านอาหารที่ทางเรือนจำเนี่ยเขา
ครับ ครับ
สร้างขึ้นมาทางราชทัณฑ์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาปัจจุบันนี้มีอยู่หลายเรือนจำมากนะครับที่มี Cook and Coff นะครับ ที่ผมเคยไปก็ที่
ครับผม
ราชบุรีที่อยุธยามีนะครับที่ สมุทรปราการจำได้ว่ามีตอนที่ บังเล่นเนี่ยคือเป็นรุ่นแรกๆที่มี Cook and Coff ใช่ไหม
ที่แรกของโครงการนี้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นได้ ประมาณเกือบปีท่านยุทธนาย้ายไปราชบุรี เขาก็เอาผมตามไปหลังจากนั้นประมาณ3 เดือน
เหตุผลก็คือให้เราไป ช่วยงาน Cook and Coff ที่ เรือนจำราชบุรีใช่ไหม
ที่ ใช่ใช่ อันนี้ก่อนจะปล่อยประมาณ2 เดือน
ครับ
ลูกค้าเขาก็มานั่งกินกาแฟนั่งกินอาหาร เขาก็เปิดร้านอาหารอยู่ในตัวเมืองราชบุรี
อืม
เขาก็ถูกใจชอบอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเหมือนกับเขาก็อยากจะให้เราสนับสนุนพวกเราชาวสันกำแพงด้วยแหละ ดูจากที่คุยกับเขาเขาก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้เขาบอกว่าปล่อยมาก็ ไปอยู่กับเขานะ เสร็จปุ๊บผมปล่อยมาแล้วก็ผมกลับบ้านก่อนไป3 วัน ผมปล่อยมาตอนแรกผมโทรหาเขาเลย ผมก็เลยบอกว่าผมขอกลับบ้าน3 วันกลับไปทำเอกสารไปนู่นนี่นั่น หลังจากนั้นผมก็มาอยู่ที่นี่เลยเจอโควิดอีกเสร็จปุ๊บทีนี้ด้วยความที่เราอยู่กับเขาแล้วเราก็โอเคกับเขา ร้านเป็นร้านใหญ่มากเลยนะพี่
ครับ
ช่วงโควิดเนี่ยก็ปิดร้านแต่ว่าเขาทุกวันเนี่ยผมนอนที่นั่นเฝ้าร้านอยู่ที่นั่นถือกุญแจดูแลร้านทั้งหมดเลย
อืมอืม
ผมก็จะไม่ใช่แค่เล่นดนตรีไงผมก็จะดูเปิดร้าน
ก็จะมีเงินเดือนถูกไหมถ้าอย่างนั้น
ดู มีเงินเดือนมีเงินเดือน
มีเงินเดือน
ผมก็จะบอกกับตัวเองทีนี้บอกกับตัวเองจริงๆแล้ว ผมจะไม่กลับไปยุ่งกับมันอีกแล้วผมก็จะไม่อะไรกับยาเสพติดจะไม่อะไรกับสิ่งที่มันผิดกฎหมายทั้งสิ้นถามว่าเจอไหมเจอเพื่อนที่มัน
อืม
เล่นยาเจอเพื่อนที่มัน น้องๆที่มันทำยาอะไรเงี้ย
มาอยู่ราชบุรีก็ยังเจออีกครับไม่ได้อยู่บ้านตัวเองแล้ว
ไม่ครบ ก็ เจอแล้วพอลาผมกลับบ้านครับไปที่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เจอราชบุรีก็เจออยู่คนรอบข้างก็มี
รอบที่แล้วคือพอร้านปิดปุ๊บไม่มีเงินเอาละต้องกลับไป ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรอบนี้ทำไมใจแข็งขึ้นครับเพราะอะไร
รอบนี้มันผมมีโอกาสได้โอกาสจากคนเยอะมากจากทั้งในเรือนจำจากทั้งข้างนอกบางทีลูกค้ามานั่งขอกอดผมให้กำลังใจผม
อืม
คือแบบผมไม่เคยเจออะไรคนข้างนอกที่มันจะให้โอกาสคนในคุกคนหลังกำแพงเราแบบ
ผมพูดได้ว่าเราไม่อยากทรยศต่อความรู้สึกของเขาอย่างนี้เหรอ
ใช่
ถ้าเกิดผู้พ้นโทษคนอื่นเนี่ยได้รับกำลังใจแบบเนี้ย เขาก็จะมีโอกาสที่จะไม่หวนกลับไปกระทำความผิดมากขึ้นไหม
ผมว่าใช่สำคัญมากกว่าอะไรก็คือข้างในอะพี่กำลังใจและจิตใจของเราอะผมเห็นหลายๆคนนะที่เข้าไปพวกหมอดูพวกที่ทำอาหารที่ทำอะไรต่ออะไร
ครับ
คือไม่ทิ้งกันน่ะระหว่างที่อยู่ในนั้นระหว่างที่ปล่อยออกมามันไม่โดนทิ้งมันไม่ได้ออกมาเคว้งคว้างมันไม่ได้ออกอะไร
แต่ตอนนี้สรุปก็คือว่าบางเนี่ยไม่ได้อยู่ร้านกิ่งไผ่แล้วถูกไหมมาเปิดร้านของตัวเองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับมาเปิดได้ยังไงครับ
พอดีมารู้จักกับลูกของสจแถวปากท่อนี่เขามีตึกอยู่ผมก็คุยกันแล้วก็อยากจะทำร้านอาหารเป็นร้านข้าวหมกร้านอิสลามร้านแล้วก็มีข้าวแกงปากใต้มาเปิดที่นี่
ตอนนี้บางเล่นดนตรีอยู่ร้านขายข้าวหมกขายข้าวแกงปากใต้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ผมเล่นเล่นทุกวันเลยวันละล้านวันเล่นกลางคืนอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าร้านที่เปิดตัวเองของตัวเองเนี่ยเป็นร้านขายข้าวแกงขายข้าวหมก
เป็นร้านอาหารใช่
แต่ไม่ได้มีดนตรีแต่ตัวเองก็ไปเล่นดนตรีที่อื่น
ใช่ ไม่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  ใช่
ชื่อร้านอะไรครับโอ้ไหนเผื่อคุณผู้ฟังอยากตามไปชิมข้าวหมก
ก็จะเนี่ย ร้านชวนกันกิน by Black Wall ครับ Black Wall ชื่อวงดนตรีผม Black Wall หลังกำแพงดำอะครับ
กำแพงดำ จ้างไปเล่นนอกราชบุรีได้ไหมครับบางครับ
ทั่วราชอาณาจักรครับ
<laughs>
ไป TAJ ก็ได้ไปไหนก็ได้ไปหมดครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ 0611326101
บังซุปครับ ที่ร้านข้าวหมกไก่ร้านข้าวแกงเราวงดนตรีเรา
ครับ
สามารถที่จะประกาศตัวได้เลยว่าเราเป็นผู้พ้นโทษไหม
ครับ บอกได้เลย ผมก็บอกในโพสต์ในอะไรผมก็พูดในเวลาที่โพสต์ไปในที่เพจต่างๆของแถวนี้ครับก็ขนาดไปอยู่บนเวทีผมยังพูดปอรู้จักปอนักร้องอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาก็จะบอกพวกเราเป็นอดีตชาวหลังกำแพงแล้วเคยผ่านโน่นนั่นโอ้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยพี่จากที่แบบ
จริงๆเราก็บอก
<laughs> คนยิ่งแบบ
จริงๆเราก็บอกตั้งแต่ชื่อวงแล้วนะถูกไหม
ใช่ใช่มันก็บ่งบอกเราแต่ทีนี้ก็คนก็ยิ่งแบบยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ ผมมองว่าสังคมตอนนี้มันโอเคมากเลยสำหรับคนที่อันนี้พูดให้เผื่อว่าเพื่อนๆถ้าว่ายังอยู่ในนั้นยัง คือ สังคมตอนนี้ข้างนอกคือแบบโอเคกับพวกเราชาวหลังกำแพงมาก ไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปอะไรเยอะเลยแค่ออกมาแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ แต่อย่าไปทำผิดซ้ำอีกพยายามหาช่องทางให้ได้นะครับ
ใช่ ใช่
บาง
ครับผม
ที่มาของชื่อ Black Wall คืออะไรครับ
ทุกครั้งในเวลาที่ผมจะไปเล่นหรือว่าเวลาที่ผมทำอะไร ผมจะบอกกับคนที่ดูคนที่ฟังอยู่ตลอดว่าพวกเราเนี่ยเป็นชาวหลังกำแพงเป็นคนที่เคยผ่าน เรือนจำเคยกระทำความผิดมาโดยที่ผมไม่อายผมบอกกับตามเรือนจำวันนั้นไปเล่นงานกรมผมยินดีที่จะไปเล่นให้ความสุขกับแต่ละเรือนจำเล่นดนตรีเพื่อที่จะให้เขาได้รีแลกซ์ไปช่วยเหลือน้องๆที่เขาอยู่ในเรือนจำพี่ๆน้อง
ครับ วันนี้ขอบคุณบังซุปมากครับสำหรับ
ๆครับผม
บทเรียนดีๆนะครับแล้วก็น่าจะ ชี้ให้เห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนเพื่อนๆที่ยังอยู่ในเรือนจำแล้วก็เตรียมที่จะออกมาสู่สังคมได้นะครับขอบคุณมากครับบังครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ ทำความผิดไปหลายครั้งนะครับกลับไปกระทำผิดซ้ำยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หลายครั้งติด อยู่ในเรือนจำทั้งหมด3ครั้งอยู่สถานพินิจอีก1ครั้งนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับด้วยทักษะที่เขามีแล้วก็โอกาสที่ได้จากทั้งทางกรมราชทัณฑ์โอกาสที่ได้จากทางสังคมภายนอกแล้วก็พอเขาได้มีโอกาสแสดงความสามารถนะครับก็จะเห็นว่าความสามารถของเขาเนี่ยก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ กลับมาสู่สังคมได้ในที่สุดและตอนนี้เขาก็อยากจะเป็นผู้ที่ มอบโอกาสนั้นให้กับเพื่อนๆที่ยังอยู่ข้างในเรือนจำต่อไปนะครับ ก็ติดตามรายการของเราได้ทางช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆของ Podcast นะครับรวมถึงทาง YouTube Just Right Channel ครับ ส่วนตอนต่อไปจะเป็นกำแพงในรูปแบบไหนอีกนะครับกลับมาร่วมฟังเสียงของพวกเขาจากประสบการณ์จริง ซึ่งเราหวังว่าคุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายกำแพงที่2นี้ไปพร้อมๆกับรายการ The Second Wall ของเราครับสวัสดีครับ
The Second Wall.